ผีกินเลือดนะนี่ อันนี้บ้านเหมือนบ้าน บ้านสมัยโบราณ
Oh, da hat es.
แต่มันสวยอีหลีเลยพี่น้อง
ยืนยืนยืน
Stiefmütterchen.
สวยน่ารัก
ว้าว โอเค
อือฮะ
ไปบอกกับ daddy เร็วแม่ถ่ายวิดีโอเร็ว
Nadja,
อือฮึ
Mama Lucy, da,
ลูกเขย
เสียอย่างเดียวแต่ มัน
kennst du noch Blume?
Daddy
เหี่ยวเร็วแท้
Weißt du noch diese?
แม่นคันว่าเอาไป ใส่
Was heißt das?
เอาไปใส่แก่กันปุ๊บกะ
Die
ไปเลยพุ่นน่ะดอกไม้งามงามพี่น้องเอ้ยอือ
Stiefmütterchen.
ฮึ
Und das ist das, äh,
แม่นาเดียกำลังบ้าดอกไม้
äh,
อ๋อ
wie heißt diese?
มันเป็นแบบ สวยอีหลี
Oder Ringelblume.
ต้นไม้ที่เปลี่ยนฤดูกาลมองนี่บ่บ้านเฮาก็สิเอิ้นสวนหย่อมสวนลุ่มไปจังซี่นะ
Gell?
แต่ว่า อยู่ทูนมันงามอีหลีแม่น้ำก็สวย
Hab viele schöne Hab violette, gelbe, orange,
อือฮะ
weiß, violette.
Daddy มาเฮ็ดหยัง
Ma.